สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการทำหน้าที่โฆษกและพิธีกรนะคะ ในโอกาสที่บุคคลมารวมกันเป็นกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน จำเป็นต้องอาศัยบุคคลใดบุคคลหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่ประสานงานให้กิจกรรมนั้นดำเนินไปได้ด้วยดี สำเร็จเรียบร้อย มีระเบียบและเป็นที่พอใจของทุกคน บุคคลผู้นั้นคือโฆษกหรือพิธีกร ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่องานเป็นอย่างมาก จึงควรเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาและท่าทาง เพื่อการแสดงออกต่อหน้าที่ประชุมได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียนทุกคนควรจะได้เตรียมตัวฝึกฝนการทำหน้าที่โฆษกหรือพิธีกรให้พร้อมไว้ ทั้งนี้เนื่องจากนักเรียนอาจจะมีโอกาสได้รับเชิญให้ทำหน้าที่ดังกล่าวเป็นบางครั้ง เช่น โฆษกของชั้นเรียน ทำหน้าที่แนะนำวิทยากรที่เชิญมาให้ความรู้ หรือเป็นพิธีกรในงานรื่นเริงประจำของโรงเรียนเป็นต้น หากนักเรียนได้รับการฝึกฝนการทำหน้าที่เช่นนี้จนคล่องแคล่วแล้ว เมื่อได้รับเชิญให้ทำหน้าที่เมื่อใด ย่อมจะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เหมาะแก่การทำหน้าที่โฆษกหรือพิธีกรอย่างแท้จริง ใครจะรู้ล่ะคะ ในอนาคตนักเรียนอาจจะได้เป็นพิธีกรงานแต่งของเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ ความหมายนะคะ โฆษกหมายถึง บุคคลที่ทำหน้าที่ประกาศข้อความ เรื่องราวของงาน หรือกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นกันเองและไม่เป็นทางการ เพื่อสื่อความหมายให้ผู้มาร่วมงานทุกคนได้ทราบ เข้าใจ หรือลงมือปฏิบัติตาม อันจะเป็นผลทำให้กิจกรรมนั้นดำเนินไปอย่างเรียบร้อย และสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ ส่วนพิธีกรจะหมายถึง บุคคลผู้ที่ทำหน้าที่ประกาศข้อความ หรือเรื่องราวของงาน หรือกิจกรรมที่มีลักษณะ หรือเป็นพิธีการให้เป็นไปตามกำหนดการที่วางไว้ล่วงหน้า ตามเห็นสมควร ด้วยการแนะนำตัวบุคคลให้ผู้ร่วมพิธีการรู้จัก และประกาศแจ้งให้ผู้ร่วมงานทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมตามแผนตั้งแต่ต้นจนจบอย่างเรียบร้อยตามขั้นตอนค่ะ จุดมุ่งหมายของการทำหน้าที่โฆษกและพิธีกร หนึ่ง เพื่อประกาศแจ้งให้ผู้ชมทราบถึงเวลาเริ่มต้นและเวลาเลิกงาน สอง เพื่อประกาศหรือแจ้งให้ผู้ชมหรือผู้ฟังทราบถึงวัตถุประสงค์ของงานหรือพิธีการที่จะจัดขึ้น สาม เพื่อประกาศหรือแจ้งให้ผู้ชมหรือผู้ฟังทราบถึงกิจกรรมหรือขั้นตอนสำคัญของงานหรือพิธีการตามลำดับ สี่ เพื่อประสานและจัดดำเนินงานหรือพิธีการนั้นให้เป็นไปตามกำหนดเวลาด้วยความเรียบร้อย ห้า เพื่อกล่าวคำขอบคุณต่อผู้แสดงหรือผู้รับเชิญที่มาให้ประโยชน์ต่องานหรือพิธีการนั้นแทนผู้ฟังหรือผู้ชมทุกคน ทีนี้นักเรียนก็จะต้องมารู้ถึงคุณสมบัติของโฆษกและพิธีกรนะคะ หนึ่ง จะต้องเป็นผู้มีบุคลิกภาพ มีท่าทางสง่าผ่าเผย ควรเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาดีพอสมควรค่ะ ตลอดจนควรมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริงเบิกบาน และควรมีอารมณ์ขันด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานทุกคนเกิดความเจริญตาเจริญใจ อีกทั้งเป็นการสร้างความรู้สึกและบรรยากาศที่เป็นกันเองให้เกิดขึ้นในงานนั้น สอง ต้องเป็นคนทันสมัยค่ะ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปดี และมีจิตวิทยาเกี่ยวกับกลุ่มชนพอควร ควรรู้ว่าผู้ชมหรือผู้ฟังเป็นใคร มีการศึกษาระดับใด และชอบหรือต้องการอะไร จะได้ช่วยส่งเสริมให้การทำงานเป็นไปอย่างมีชีวิตชีวา สาม เป็นผู้มีเสียงพูดที่ดังกังวานแจ่มใส ได้ยินทั่วถึงกันดี ฟังแล้วให้ความรู้สึกที่นุ่มนวล สามารถออกเสียงพยัญชนะและคำควบกล้ำต่างๆได้อย่างชัดเจน รักษาจังหวะวรรคตอนการพูดได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เน้นเสียงพูดหนักเบาหรือพูดช้าบ้างเร็วบ้างให้สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ จึงจะชวนให้ผู้ฟังหรือผู้ชมต้องการติดตามฟังตลอดไปอย่างไม่เบื่อหน่าย สี่ เป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบดี รู้จักใช้ไหวพริบสร้างบรรยากาศให้เหมาะสมกับลักษณะงาน เพื่อทำให้งานน่าสนใจ น่าติดตามอยู่ตลอดเวลา และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ฉับพลันทันทีเมื่อเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดขึ้น ห้า เป็นผู้มีความสามารถในการใช้ภาษา รู้จักเลือกและพิถีพิถันการใช้ถ้อยคำ สำนวนโวหารที่จะนำมาพูดให้กระจ่าง กระชับ ฟังแล้วเข้าใจง่าย ไม่พูดยืดยาว เยิ่นเย้อ หรือซ้ำซาก ควรอ่านหนังสือให้แตกฉาน ตลอดจนสามารถออกเสียงถ้อยคำต่างๆได้อย่างถูกต้อง หก เป็นผู้มีมารยาทดี สุภาพ และให้เกียรติแก่ผู้ฟังหรือผู้ชมทุกคน ขณะพูดควรแสดงท่าทางประกอบพอสมควร ไม่มากหรือน้อยเกินไป เช่น รู้จักก้มศีรษะเมื่อกล่าวคำทักทายหรือคำขอบคุณ หลีกเลี่ยงการพูดจาตลก คึกคะนอง สองแง่สองง่าม โอ้อวด ส่อเสียด โต้เถียงดูถูกผู้ฟังหรือผู้ชม เจ็ด เป็นผู้ตรงต่อเวลาและมีความจริงใจ ดำเนินรายการให้เป็นไปตามเวลาที่กำหนด เพื่อผู้ฟังหรือผู้ชมจะได้ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย อีกทั้งต้องตั้งใจที่จะให้ประโยชน์มากที่สุดแก่ผู้ชมหรือผู้ฟังที่มาร่วมงาน ด้วยการพูดสิ่งที่มีสาระและจริงใจเชื่อถือได้ แปด เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับผู้อื่นได้ดี รู้จักทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสกับผู้ร่วมงานอย่างทั่วถึง ซึ่งถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่นอกจากจะทำให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่นแล้ว ยังเป็นการช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง ทำให้งานสนุกสนานคึกคักมากขึ้น เก้า เป็นผู้มีความกระตือรือร้นในหน้าที่ มีความรวดเร็ว กระฉับกระเฉงว่องไว มีชีวิตชีวา มีความคิดริเริ่ม รู้จักรับผิดชอบและหมั่นศึกษาหาความรู้รอบตัว สิบ เป็นผู้มีใจกว้าง พอที่จะยอมรับฟังคำติชมของผู้อื่น เมื่อมีผู้ใดตำหนิที่เราทำหน้าที่บกพร่อง ควรยิ้มรับและขอบคุณต่อความปรารถนาดีนั้น แล้วเร่งแก้ไขและปรับปรุงในส่วนที่บกพร่องดังกล่าว ตลอดจนพยายามทำให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป ส่วนที่มีผู้ชมว่าทำหน้าที่ได้ผลดีเป็นที่ประทับใจก็ควรทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก การปฏิบัติตนง่ายๆและฝึกตนจนเป็นนิสัยเพียงสิบอย่างนี้เท่านั้น จะเรียกร้องความสนใจจากบุคคลทั่วไปให้ยอมรับความสามารถของผู้ที่เป็นโฆษกหรือพิธีกรได้ค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่มีความสามารถในการใช้ภาษาได้เป็นอย่างดี ย่อมจะได้รับความนิยมชื่นชมยินดี และได้รับความประทับใจจากผู้ฟังหรือผู้ชมรายการอย่างทั่วถึงด้วย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนถึงเรื่องคุณสมบัติของโฆษกและพิธีกร เมื่อนักเรียนฟังคลิปนี้จบแล้ว ให้ไปตอบคำถามในคลาสรูมนะคะ สวัสดีค่ะ